สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อเรื่องว่านายกวงชินวัตร เมื่อวานคุยเล่นเรื่องลูกพรรคเพื่อไทยร้องขอให้นายใหญ่ส่งเมียคุณหญิงพจมานมาเป็นขอนไม้ดุ้นใหม่ของพรรคให้ลูกกบลูกเขียดในพรรคได้เกาะวันนี้ขอคุยซีเรียสสักนิดในบรรยากาศกบเลือกนายนั้นสรุปทักษิณเก็บคุณหญิงไว้ใช้คน ไว้ใช้เองคนเดียวโดยปลอบใจลูกกบทั้งหลายว่าผมมีแนว หลายแนวทางรับรองว่าแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังค์เขามาแล้วต้องเอาตังค์ไปคืนเที่ยวนี้ต้องชนะแลนสไลด์เพราะว่าชนะธรรมดามันไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกถ้าเป็นแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาลต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาลสมมุติเราคือสมพงษ์อมรวิวัฒน์ที่นั่งหัวโดตำตาในฐานะหัวหน้าพรรคตอนนี้จะรู้สึกอย่างไรในเมื่อทั้งทักษิณทั้งลูกพรรคไม่เห็นเราอยู่ในสายตาเลย ตอนเป็นตอนตายถึง ขั้น ล่มบ้านล้มสถาบันใช้กูกูก็ขายตัวขายชีวิตให้แต่ตอนจะเสวยสุขกลับมองข้ามหัวจะเอาเมียเอาลูกเอาน้องสาวเอาน้องเมียน้องเขยลูกเขยเอาคนนั้นคนนี้มาขึ้นแท่นว่าที่นายกแล้วกูสมพงษ์อมรวิวัฒน์คนนี้ เป็นแค่เจว็ดที่มึงหลอกใช้ไม่ต่างวัวควายที่มึงใช้ไถนาแต่พอแตกรวงเป็นเมล็ดข้าวกลับให้กูกินแค่ฟางส่วนข้าวเอาไปเกวียนละหมื่นห้ารวยอ้าซ่าในแวดวงอสัญญาแดหวากันเอง จะพูดถึงกูชนิดให้เกียรติและไว้หน้าต่อธารกำนันสักคำก็ไม่มีแบบนี้มันน่าช้ำใจหยามกันอับอายกระทั่งหมูหมากาไก่ตามใต้ถุนนี่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของหัวหน้าพรรคยากที่จะไม่คิดอย่างนี้แม้กระทั่งลูกพรรคที่มีความคิดก็เถอะ ยากจะไม่คิดว่าทักษิณตีค่าความภักดีพวกกูที่อยู่กับพรรคแบบตายแทนถึงทุกวันนี้ด้วยค่าเงินซื้ออย่างนั้นนะหรือคนเพื่อไทยคิดอย่างไรในเรื่องนี้ผมเดาไม่ถึงแต่เมื่อวาน สิบเก้า ตุลาสมพงษ์อมรวิวัฒน์คนที่ทักษิณมองข้ามหัวบอกนักข่าวว่าคุณหญิงพจมานหรือคนอื่นๆก็เป็นข่าวไม่ได้มีข้อเท็จจริงคุณหญิงพจมานเป็นบุคลากรที่เราเคารพนับถือแต่ตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงขณะนี้ท่านไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกเราและพรรคข่าวที่จะมีการเสนอชื่อคุณหญิงพจมานเป็นแคนดิเดตนายกนั้นตัดไปได้เลยไม่มีแน่นอนงั้นก็ยินดีด้วยกับตำแหน่งว่าที่นายกของคุณสมพงษ์แลนสไลด์ ในเลือกตั้งคราวหน้าทักษิณคงได้เป็นนายก คงให้เป็นนายกหรอกลองไล่เลียงนายกระบอบทักษิณแต่ละคนดูหน่อยปะไรจากทักษิณต่อด้วยคุณสมัครตามด้วยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์และจบด้วยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในภาพรวมสี่นายกจบแบบกระเจิดกระเจิงและตายจากทั้งสี่คนรวมถึงตัวทักษิณเองสามนายกทักษิณสมชายยิ่งลักษณ์อสันแดหวาวงเดียวกันพี่ชายน้องสาวน้องเขยไปอยู่นอกประเทศทั้งหมดมีคุณสมัครคนเดียวเป็นนายกนอกวง ในความเป็นนายกนอกวงนอกตระกูลชินวัตรนี่แหละทำให้คุณสมัครอินทรีย์การเมืองต้องปีกหักเจ็บกายไม่เท่าไหร่แต่ใจที่เจ็บเพราะทักษิณหลอกใช้แถมหลอกให้ไปเป็นตัวตลกกลางสภานี่สิเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีอินทรีย์สมัครสู้มาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไม่เคยแพ้ใครแต่กลับมาหลงน้ำคำกันล่อนการเมืองคนอย่างทักษิณมันเครียดและช้ำหนักถึงขั้นเร่งมะเร็งที่แฝงเชื้อให้กำเริบต้องแดดิ้นและดับไปในที่สุดที่มิอาจพูดว่าไม่ตรอมใจไม่ได้เลย ก็อยากให้คุณสมพงษ์ศึกษาเรื่องนี้ไว้บ้างเทียบเล่ชั้นทางการเมืองกับคุณสมัครแล้วคุณสมพงษ์อยู่แค่ปฐมกอกามั้งถ้าคุณสมพงษ์รู้ว่าตัวเองเป็นเจวิตและพอใจแค่นั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคิดว่าทักษิณจะไม่เอาใครมาเป็นหัวแทนหัวสมพงษ์และหัวสมพงษ์จะได้ขึ้นแท่นนายกพักหลังเสร็จศึกแลนสไลด์แล้วก็ต้องศึกษาการเมือง ตอนจิ้งจอกหลอกพญาอินทรีให้โฉบเหยื่อด้วยเนื้อหมาเน่าจนต้องตรอมใจตายให้ดีไม่งั้นจะเสียยี่ห้อสมพงษ์จอมกระชากคอเสื้อเขย่ามึงเอากับกูไหมสมัยหนุ่มๆหมด คุณเนวินชิดชอบที่เรียกทักษิณว่านายและใครก็รู้เนวินคือมีมือขวาที่เป็นเงาทักษิณแต่เหตุที่เนวินต้องประกาศตัดนายตัดลูกน้องชนิดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับทักษิณกลางสภาแล้วยกคณะพรรคออกจากพลังประชาชนไปจับมือประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลใหม่โดยให้คุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกนั้นเพราะอะไรรู้ไหม ชั่วดีทีห่างผมยังรักน้ำใจเนวินและคิดว่ายังคบได้เมื่อเทียบกับคนการเมืองอีกหลายร้อยคนหรือพันคนด้วยซ้ำคุณสุภชัยใจสมุทรที่ยกออกจากพลังประชาชนกับเนวินมาตั้งพรรคภูมิใจไทยวันนี้เคยเล่าเบื้องหลังทักษิณหักหลังคุณสมัครเป็นเหตุให้คุณเนวินตัดเป็นตัดตายกับทักษิณไว้ในรายการฮอตนิวทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที เมื่อเดือนกันยายนปีห้าหนึ่งผมจำคร่าวๆนึกถึงเรื่องนี้ก็ค้นหาเจอใน เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ขออนุญาต เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และคุณสุภชัยนำบางตอนมาย้อนทวนเพื่อศึกษาการเมืองที่เจ็บแล้วไม่เคยจำกันอีกครั้งนายสุภชัยเล่าว่านายสมัครรับปากทักษิณจะรับเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนและเป็นนายกนอมินีให้ถ้าพรรคชนะเลือกตั้งโดยมีเงื่อนไขข้อเดียวคือต้องไม่ทิ้งกันไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรทักษิณรับปากตามนั้น หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สมัครพ้นตำแหน่งนายกเมื่อวันที่แปดกันยายนห้าหนึ่งทักษิณโทรหาเนวินให้แจ้งสสพรรคพลังประชาชนว่าให้สนับสนุนนายสมัครเป็นนายกต่อเนวินจัดการตามนั้นให้ผู้ใหญ่ในพรรคไปขอให้นายสมัครกลับมาเป็นนายกอีกครั้งนายสมัครตกลงคืนวันที่สิบเอ็ดกันยาไปเจรจาเมื่อสมัครตกลงก็ตบมือยินดีกันเกลียวรุ่งขึ้นสิบสองกันยาจะไปยกมือในสภาให้นายสมัครเป็นนายกเช้าสิบสองกันยาทักษิณยังโทรยืนยันกับเนวินว่าต้องเลือกสมัครเป็นนายกนายสมัครถึงสภาแต่เช้ารอให้พรรคร่วมรัฐบาลมาเชิญตามธรรมเนียมอยู่ที่ห้องแต่เมื่อถึงเวลาประชุมกลับมีแต่สสประชาธิปัตย์กับพลังประชาชนกลุ่มเพื่อนเนวินเท่านั้นพรรคร่วมอื่นๆไม่มาประชุมเลยองค์ประชุมไม่ครบเป็นอันว่าเลือกนายสมัครเป็นนายกไม่ได้เรามาทราบภายหลังแล้วว่าจริงๆขณะที่ทักษิณแจ้งประสานให้พลังประชาชนเลือกท่านสมัครสุนทรเวชกลับปรากฏว่าอันนี้เป็นข่าวนะครับมีคนใกล้ชิดของทักษิณนั่นเองไปประสานกับพรรคร่วมว่าอย่าไปสภาทำให้องค์ประชุมไม่ครบผมคิดว่าเป็นเหมือนการหักหลังถ้าคุณสมัครบอกว่าเงื่อนไขมีอย่างเดียวคืออย่าทิ้งกันวันนั้นคุณสมัครถูกทิ้ง เรื่องเหล่านี้เป็นความเจ็บปวดคนที่เจ็บปวดที่สุดคือคุณสมัครผมไม่ทราบเหตุที่ทักษิณออกมาบอกกลุ่มคุณเนวินอย่างหนึ่งในขณะที่มีการออกไปบอกพรรคร่วมอีกอย่างหนึ่งเหตุผลคืออะไรผมไม่ทราบแต่ในที่สุดความมาปรากฏทีหลังไม่มีการประชุมสภา ไม่มีการเลือกท่านสมัครแต่ปรากฏว่าบุคคลที่ถูกเสนอชื่อคือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คำถามคือว่าถ้าทักษิณต้องการให้น้องเขยคือนายสมชายเป็นนายกทำไมไม่บอกแต่แรกทำไมมาบอกให้คุณเนวินไปบอกสสให้สนับสนุนคุณสมัครเป็นนายกพูดกันตรงๆบอกกันตรงๆดีกว่าหรือไม่คุณสมัครก็ไม่ต้องเจ็บปวดจะไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลังกลุ่มคนที่ทุ่มเททำงานให้กับคุณสมัครที่มีแกนนำคือคุณเนวินจะได้ไม่รู้สึกว่าถูกหลอกใช้อีกสามสัปดาห์ต่อมา คุณสมัครปวดท้องรุนแรงต้องเข้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นมะเร็งที่ตับต้องผ่าตัดบินไปรักษาต่อที่สหรัฐต้นพฤศจิกาห้าหนึ่งก่อนกลับมาพักฟื้นที่บ้านและเสียชีวิตเช้าของวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาห้าสองด้วยอายุเพียงเจ็ดสิบ สี่ปีมติชนฉบับที่ยี่สิบกันยาห้าสามรายงานไว้ตอนหนึ่งว่าคุณสมัครระบายความรู้สึกสุดท้ายกับคนใกล้ชิดไว้ว่าทุกวันนี้ยังมีสิ่งที่เสียใจมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือตั้งแต่หลุดจากเก้าอี้นายกและมีโรคภัยเข้ามารุมเร้าเป็นข่าวใหญ่มานานกว่าหนึ่งปียังไม่เคยได้รับโทรศัพท์จากคนชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกเลยสักครั้งเดียวอืมคุยเองก็เศร้าคิดถึงหัวอกคุณสมัครขอบคุณ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ขอบคุณคุณสุภชัยและขอบคุณมติชนที่ผมนำข้อมูลมาใช้คุณสมพงษ์คือใครนอกวงชินวัตรที่คิดว่าทักษิณจะเชิญมาให้เป็นนายกนอมินีแล้วก็ดูตัวอย่างจากคุณสมัครไว้ด้วยละกันกระทั่งคนในวงชินวัตรก็เถิดถ้าเป็นนายกนอมินีแล้วอยากเป็นสัมภเวสีต่ออย่างสองถึงสามนายกแล้วก็เชิญนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับว่าด้วยเรื่องนายกวงชินวัตรหรือว่าคนนอกก็ตามเนี่ยนะครับคิดให้ดีใครจะเป็นนอมินีให้กับนายทักษิณก็ไปดูกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชเอาไว้ให้ดีว่าถูกหักหลังอย่างไรจนต้องเจ็บช้ำน้ำใจเร่งเร้าให้มะเร็งที่อยู่ในร่างกายนั้นเนี่ยครับทำงานเร็วยิ่งขึ้นและสุดท้ายคุณสมัครนั้นก็เสียชีวิตไปในที่สุดส่วนนายกที่มาจากวงของทักษิณวงชินวัตรนั้นท้ายที่สุดก็ต้องหลบหลีกหนีหน้าต้องหลบหนีนะครับไปอยู่ต่างประเทศแทบทั้งสิ้นครับ